แค่หัวเอวเนี่ยนะ โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ <laughs> เสียง ก็ผมก็จะกิจกรรมใหม่แน่นอน 299 <laughs> อันนี้คือแบบรอมาตั้งนานอะหัวเอวอะรอมาปีหนึ่ง ผมพลาดไปไงปีหนึ่งเลยนะหัวเอวอะ โอ้แต่อยากเซฟเพชรให้น้อยที่สุดอะ นี่เดี๋ยวที่ออกไอ้นี่เลย กับ ซันต้ามีแล้ว มา อันนี้สุ่มแบบรวดเร็วว่องไว ครั้งละ299แบบมีแบบทีเดียวได้ปะหัวเอวอะ โอ้โหไม่ได้ละ โอ้จบเลย ต้องมาแล้วแหละ หัวเอว หัวเอวอยู่ไหน
What? What the fuck?
หัวเอวอยู่ไหน โอ้ โอ้ แค่หัวเอวเนี่ยนะ เฮ้ยได้แล้วโอ้โหโอ้โหโอ้อย่าบ้า ได้แล้วโอเคที่เหลือก็ไม่เอาแน่นอนในวีไม่มีวีเลย ได้มาแล้ว กว่าจะได้ นี่สินะ หัวเอว นี่สินะที่เขาเรียกหัวเอวอ่ะเฮ้ยไม่ใช่นี่ เปิดอันนี้นะ ก็เอามาประดับอ่ะเนาะ ภาพ รอมาตั้งนานยังไม่ได้ใช่ ตัวผู้ชายอยู่ไหนวะ
Everything for the family.
เอ้ย โอเค ได้แล้วฮู้ฮู้ นี่อยากใส่กับหนวดขาวน่าจะเข้าสุดละ ไอวีโคตรเท่ได้ละ ได้แล้ว โอเควันนี้ก็ไม่มีแล้วก็เหลือเพชร1,000เพชร ก็ได้ไม่ดี อะไรมาก เดี๋ยวแป๊บ ส่วนกางเกงอิลาปาโตก็คิดไม่ออกชุดผู้ชายก็ ไม่รู้อะ <laughs> เกงอิลาปาโต โอเค ไม่มีอะไรแล้วโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย